นี้สังคมกำลังเคลือบแคลงสงสัยนั่นก็คือเรื่องของเอกชนตอบโต้กลับมาในส่วนของการส่งออกปลาสายพันธุ์นี้ไปยังประเทศอื่น ซึ่งมีข้อมูล ที่ยังไม่ได้เปิดเผยก็คือทาง
ที่ไหนไปส่ง
บริษัทเอกชนบอกว่ามีการส่งออกปลาสายพันธุ์นี้ไปยังประเทศอื่นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ จริงเท็จหรือไม่อย่างไร มีข้อมูลจากกรมประมงในในข้อมูลของการส่งออกปลาสายพันธุ์นี้หรือไม่ หรือข้อมูลในการส่งออก
ไม่ได้ส่งมา
ปลา
อย่างเงี้ย
ชนิดนี้เนี่ยมีอยู่มากน้อยเพียงใดนะครับ
เรื่องประเด็นนี้เมื่อวานผมก็ทราบจากนักข่าวถามผมก็ตกใจ เพราะผมไม่มีข้อมูลตัวนี้อยู่ก่อน เมื่อคืนก็ไปตั้งทีมไปค้นพบ พบว่ามีการส่งออก ปลา เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ไป สิบเจ็ด ประเทศ โดยมีผู้ส่งออก สิบเอ็ด ราย มีปลา ทั้งสิ้น สองแสนสามหมื่น ตัว ที่ส่งออกนะครับ ปลาชนิดนี้ไม่ได้เป็นสัตว์น้ำควบคุม ไม่ได้เป็นสัตว์น้ำห้ามครอบครองนะครับ ณ วันนั้น นั้นหลังจากปี หกหนึ่ง กฎหมายออกมาก็ไม่มีการส่งออก เพราะกฎหมายห้ามไม่ให้ส่งออก